โอเคครับเราอยู่กับเกม จี ที เอ San นะ วันนี้ครับเราจะมารีวิว mod ที่มีชื่อว่า จี ที เอ V นะครับ ดูนะครับ นะ นะฮะเหมือนไหมฮะอ่าเหมือนมากนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยเหมือนนะ ต้องขออภัยด้วยครับ นี่ดูปืนมัน นะฮะปืน ปืนมันเฟี้ยวครับเฮ้ยเดี๋ยวรถคันนั้นมันสวยเกินไปเอาเอาไปดู ตาย headshot เดี๋ยวดูรถคันนี้กันว่ามันเท่ขนาดไหนนะ
Aliens do a valuable job packing groceries and caring for your lawn, but they should learn America is not a land of handouts.
นะ ไม่ต้องแปลกใจเลยผมเล่นบนคอม นะ
While they're illegal, they have no rights, they have no status, they have no expectations, and they're happy to be here.
นะ เล่นยาก มากครับมันเหมือนจริง ฮะ โอเคครับ เพลงมันดูเหมือนแบบ
It's a win-win for America.
เพลงมันกากเกินไป
If we give them green cards, soon they'll be just like
ไม่อยากจะได้เพลง เนี้ย ไม่อยากเปิดเพลง เราต้องการจะเฮ้ยกินเลยกินเลย ไหนว่าเอเนี้ย โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูอะไรในค่ายทหารนะ นะฮะ
You tuned in with the one and the only on the Master Sounds on line two.
โอ เคครับ มา เลย ไม่ ต้องถามนะว่าได้คอม
Speak to Johnny, baby.
มาจากไหนนะ
Johnny, I love the show, but I was wondering, how tall are you?
เฮ้ย อย่ามาขวาง
Baby, I'm as tall as you want me to be.
ทางรำคาญ
When we lay down, we'll be the same size.
เข้าใจไหม
Er, yeah, but how tall are you?
เรา มาชมดวงอาทิตย์กัน เถอะ
About average, baby, about average. Height is not a number, it's a feeling, and I feel massive.
เล่นดีดูสูง นะ
Height is a number, half pint. Ain't nothing.
จังหวะนี้ มาดูดวงอาทิตย์กัน นะ โอเค วันนี้เราจะมาทดสอบสู่ที่เราจะไม่มีวันตายนะ มันเหมือนจริงนะฮะ เหมือนตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อ นี่ครับ จริงครับ ลุกขึ้นดี โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไป เดี๋ยวทดสอบปืนสไนนะครับ เหมือนมากครับ แต่ว่า ไหนปืนสไนของเรา โอ้ย นี่ใส่เสีย โอเค นี่ มันเหมือนไม่ใช่ปืนสไนครับ มันไม่มีกล้องครับ แต่ความจริงมันยิงเหมือนมาก ตาย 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 ยิงไป กิน มองทอง นี่ มาเอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าระเบิดซ้ำสอง โอเคครับ ยิงมอสก็ไม่มีครับ ไปกินซะไม่โดน เอาไปอีก โอเค นี่ ไปดิ ตำรวจตำรวจตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวจะปิด ชอบกดย้ำๆนะ คลิกดับเบิลย้ำนะ ไป หาที่หนีกัน เออแต่ว่าไปก็จะ ไปทำธุระส่วนตัวโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูในค่ายทหารนะว่ามันมีอะไรมาบ้างนะ ก็ มันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเออ มันไม่ใช่มอดนะฮะใครๆก็จะสามารถเจอได้นะครับป่ะ อย่าตามอย่าตามมาอย่าตามมา ไปต่อเลย ไม่ต้องห่วง อยู่กับพี่ปลอดภัย ไปกันพี่ไม่เล่นแรงน้อง ขอโทษ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรแบบอะไรนะ มันไม่ใช่มอดนะฮะ ไอ้มอดที่ผมลงมาเป็นเป็นเทส ไม่ใช่มอดหรือเป็น texture pack นี่แหละครับ ที่ว่ามันเป็นอะไรนะอย่างนี้ เออเอ้ยนี่ ฉันไม่กลัวอะไร เอาไปกิน โอเคครับมาเลยมาเลยต่อต่อต่อเดี๋ยวจะพาไปดู ทำไมชอบตามจังเลย นี่พาไปดูอะไรนี่ โดด โดดทำเพื่อ ทางนี้ครับตามมา ใครที่ดูผมเล่นอยู่ก็ตามมาเลยได้นะครับ นะมันไม่ใช่มอดนะฮะมันมีอยู่แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันลงไปได้ปะวะ อืมไม่ได้ ไปต่อ นี่ฮะตรงนี้นะฮะ เราจะไปแบบแอนท์แมน ได้มาแล้วมันสามารถยิงปืนค้างได้นะ เอ้ยเอ้ยอย่าติดดิ What เออ ลงมาได้ละ ไปต่อเอ้า เฮ้ย บาดเจ็บนะฮะ บาดเจ็บ โอเค ดูอากาศข้างบนสิครับมีเงาเราด้วย โอเคนี่ไม่ตายนะ ลองกดดูแล้ว ดูแล้วเหมือนตัวเราจะไม่มีวันตายเลยนะฮะ นะลองอีกรอบยิงรัวๆยิงรัวๆสิ ยิงรัวๆโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอ่อใครที่ใช้แอปอัดวิดีโอหน้าจอเหมือนผมนะครับให้กด เอฟ สี่ นะครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย